สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเพาะเห็ดเนาะค่ะ เพาะเห็ดในโอ่ง ของเฮามีสองโอ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ อยากจะเพาะเห็ดในโอ่งนะคะ เฮ็ดบ่ยากค่ะ เพียงแต่ว่าเฮามีก้อนเห็ดเนาะค่ะ ก้อนเห็ดซื้ออยู่ไส เดี๋ยวเฮาสิวางพิกัดให้เนาะค่ะ ว่าก้อนเห็ดเนี่ยซื้ออยู่ไสเนาะค่ะ ส่วนวิธีการเนาะค่ะ ก็จั่งที่พี่น้องเห็นเลย มีโอ่งเนาะค่ะ แล้วก็มีก้อนเชื้อเห็ด แล้วก็มีดิน แล้วก็มีก้อนอิฐเนาะค่ะ อยู่ในโอ่ง แค่นี้ค่ะ แล้วก็หดน้ำยามเช้ายามแลง ถ้าอากาศชื้นเกินไป ฝนตกจั่งซี้เนาะค่ะ หดมื้อเดียว หดก็หด หดด้านหลังก้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หดด้านหลังก้อน บ่ให้ถืกปาก ถ้าถืกปากเห็ดเขาก็จะเน่า อันนี้ก็เริ่มออกอีกแล้ว เฮาก็เก็บไปนำเนาะค่ะ เก็บไปนำ กินไปนำเนาะค่ะ ก็จะมีสองอันนั่น อันนั้นก็จะ เฮาเพาะหลังจากตัวนี้เดือนหนึ่ง เฮารู้สึกว่า เออ โอเค ผลผลิตก็โอเค ได้กินเนาะค่ะ นี่แหละ แค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็เพียงแต่ว่าเฮาก็บ่ให้เขาถืกแดดหลายเกินไปเนาะค่ะ เขาจะชอบร่มๆ แล้วก็ปากโอ่งเนาะค่ะ หันไปในทางที่ทิศตะวันออกเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าหันไปทางทิศตะวันตกนี่ ปากโอ่งจะเจอกับแสงแดดช่วงบ่าย เฮ็ดให้ก้อนเห็ดเนี่ยของเฮาน่ะมันแห้ง ถ้าแห้งหลายเขาก็บ่ออกเนาะค่ะ ต้องเขาชอบชื้นๆ เย็นๆ เนาะค่ะ ถึงจะดี ถ้าแสงแดดหลายเกินไปก็จะบ่ดีเนาะค่ะ บ่ดีเลย เพราะว่าเฮ็ดให้ก้อนเชื้อเห็ดเฮาน่ะมันแห้งนะคะ แล้วก็มีแนวปิดปากโอ่งเนาะค่ะ เฮาสิใส่ผ้าหรือใส่สแลมก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าผ้านั่นน่ะ ให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ของเฮาใส่ผ้าสแลม แล้วก็ใส่ผ้าเศษเนาะค่ะ มาคลุม แค่นี้แหละค่ะ วิธีการเพาะเห็ดนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่องทางนั้นนะคะ อันนี้โอ่งนี่จุได้ 15 ก้อนเนาะค่ะ เราลองดูแล้วเต็มเลยเด้ 15 ก้อนนี้เต็ม อันนี้ก็เปิดปากได้ เปิดปากได้ประมาณ 3 มื้อเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ผลแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เริ่มออกเนาะค่ะ เวลาเขาออกเขาก็จะออกบ่พร้อมกัน ออกมากออกน้อยก็แล้วแต่ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวผู้ใดสนใจก้อนเชื้อเห็ด เฮาก็สิทิ้งพิกัดไว้ให้เนาะค่ะ หรือใต้คอมเมนต์เนาะ พี่น้องเข้าไป ผู้ใดสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เนาะค่ะ